ตอนนี้เรามาถึงบ้านจันละออนะครับ สิ่งที่ ได้นัดหมายกันไว้ก็มาดู เลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตนก็น่าจะเป็นพืชเอ๊ะน่าจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับที่ เราได้ดูข่าวข่าวทาง Facebook บ้างทาง ยูทูบ บ้างนะครับว่า เป็นยังไงบ้างพอดีนี้เป็นบ้านท่านผอรพสตวรัญยูนะครับ จันละออซึ่ง อยู่ที่รพสตบ้านแพงนะครับ เราจะตามไปดูนะครับ ท่านผอครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ถือโอกาสมาเยี่ยมเด้อมื้อนี้ โอ้ เลื่อนหอมันบ่เนี่ย โอ้ ลูกเต้าอยู่จักคนเหรอเดี๋ยวนี้
สองคน
สองคนเมียจักคนสั่น
เมียผู้เดียว
ผู้เดียวบอกโอ้ยจากแล้วบางคนนี่เขาโลภไหม
อ่า ผู้โลภมากผู้โลภมาก
เอ่อพอดีเห็นในเฟซนะครับว่าท่านเลี้ยง ตั๊กแตนนะครับเลยน่าสนใจถ้าเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่น่าจะไปอยู่ที่ลำโคกหนองนาได้นะครับก็เลยถือโอกาสนึกว่าท่านเป็นทาสวัวนะครับ
ตั๊กแตน มันก็
<laughs> ตอนนี้ท่านเป็นทาสตั๊กแตนเดี๋ยวเอาแบบเริ่มต้น ครับวันนี้เรามาถึงบ้านท่านปรปสตบ้านแพงนะครับคุณวรัญยูจันละออเนาะจันละออหรือไอ้ที่รอด
ครับ ครับครับ ที่รอดครับ
ที่รอดที่รอด
แพทย์รอด
แพนรอดแพนรอดย้ายมาจากบ้าน
บรรลุขา
บ้านหนองข่านะครับหนองข่าเขาไปอยู่ ตรงนี้ พอดีเจอกันในในเฟซเห็นเพิ่นเอาหญ้าใส่รถเก๋งก็เลยว่าเจ้าน่ะมาทาดงัวแล้ว
<laughs>
เพิ่นคอมเมนต์กลับมาเพิ่นว่าไงว่าบ่แม่นหัวหน้าเรียกตั๊กแตนเพิ่นว่าอ้าวน่าสนใจครับวันนี้เรามาตามถึงบ้านท่านนะครับแล้วก็มาดูการเลี้ยงครับว่า
เออ
เลี้ยงยังไงนะครับมีโอกาสเติบโตทางอาหารไหมนะครับเราจะพาท่านมาชมนะครับตอนนี้นี่คือ
นี่คือข้อ
ข้อ
ข้อเลี้ยงตั๊กแตน
เป็นอะไรครับเป็นตาข่ายเรียกว่าอะไรนะ
ตะข่ายตะข่ายครับ
ตาข่าย
คือตะข่ายเราดูเล็กมาก
รูเล็กโอ้
นะครับดูเล็กมาก
สั่งซื้อที่
ตามเน็ตครับ
ตามเน็ตเลย
มีหลายขนาดให้เลือก
โอ้ราคาเนี่ย
ครับมีหลายขนาดให้เลือก
ราคาเหรอราคา
ราคาอันนี้ก็อยู่ที่พันสอง
พันสอง
ครับถ้าอันนี้แต่ล่าสุดผมสั่งมาใหม่เนี่ย ขนาดสองคูณสองเนี่ยตัวหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณเก้าร้อยรวมค่าส่งก็เป็นพันหนึ่งครับ
เอาที่ที่เขาขายเนี่ยเขาบอกว่าเลี้ยงตั๊กแตนเลยใช่ไหม
ใช่ครับเราเราดูเลยในใน Shopee Lazada ก็
เออ
มุ้งเลี้ยงตั๊กแตน
ลุงเลี้ยงตั๊กแตน
แม่
โอ้
ครับก็ทั้งล่างนี่พยาง
กำลังเป็นพยาง
พยางครับนี่หมดหมดแต่ก็ขึ้นยากเพราะมันจะไต่มันลื่นเนาะแต่ผมตอนแรกผมก็ชอบขี่ครับ ป้องกันแต่บางคนเขาเขาก็จะไปนะครับเขาจะไป ตีใหม่
ปีใหม่
แต่ก็เฮ็ดเองก็ได้ตีใหม่ขึ้นหรือบางคนกับพอพีวีซีสอดเพื่อตั้งขึ้นใช่ไหมขามันก็เอาน้ำรองคือภายใน สิบวันแรกเนี่ย ระวังเรื่องมดอย่างเดียว เพราะมันฟักออกมาคู่เยอะ นะครับการการฟักนี่เป็นตัวอย่าง คือเขาเขาสั่งไข่มาแล้ว แบบ เขาจะเขาจะเรียกไหมเขา เขาสั่งเลี้ยงไว้ครับเขากับเขากับฉีดน้ำหน่อยนึงพอพี่ฉีด เอามักไว้ในกระสอบ ก็ประมาณสักห้าวัน แล้วออกมาวางไว้ ประมาณสิบสิบถึงสิบสองวันมันฟักแล้วครับ มันง่ายๆหน่อย เออ ผมเห็นตั้งแต่โอ้ ออกมา มันจะหลังเลยโอ้ก็ขีดหนึ่งประมาณสามพันถึงห้าพันตัว
ขีดละขีดละพัน
ขีดละพัน
อ๋อไม่ธรรมดานะ
ดูตัวคุ้มค่าเราเราทดลองเสร็จปุ๊บเราเลี้ยงเราขยายเลยครับ
ขยาย
เออก็ แต่คนที่มีฝีมือเรื่องลงเรื่องเทคนิคก็ได้แค่นี้เริ่มได้สิบ
ไม่
ผมผมผมพ้นอีกขั้นต้องเรียนตั๊กแตนบ่ได้หายน้ำยังหายาก
เออ เออ
กินหญ้าอย่างเดียวกับใบตอง
เป็นยังไงไปได้มาแต่ไสเอ้าตอนแรกเลยนี่
ก็ ก็เห็นในเฟซอะไรเห็นใน
เออ
YouTube
เห็น YouTube อ่ะ
ก็ ก็คนดื่มแน่ก็โอ้กับแก้มนะดีดีว่า
เออ
อ่านะครับแล้วก็มันง่ายช่วงนี้กำลังไข่ครับ
อืม
นี่กำลังไข่ก็ มันจริงใบตองก็จะอาทิตย์หนึ่งก็สองสักสองครั้งเอาพอเน้นหญ้าเป็นหลัก
หญ้าเป็นหลัก
นี่
ตัวนี้ประมาณกี่ตัว
อันนี้ อันนี้ก็กินนะครับนี่
อ่ะใบพร้าวเนี่ย
กินนะครับดูดิ
โอ
นั่นอ่า
้
นั่นครับนี่ทรายเขากำลังไข่ครับเห็นเป็นหูๆน้อยๆนะครับ
อืม โอ
เนี่ย้ไข่เขาได้นั่นสักหน่อยเขาจะกบฝังเองเสร็จปุ๊บเราก็ยกออกไปเลือกไข่นี่ครับอันนี้เดี๋ยววันสองวันผมจะเอาไข่ออก
อืม อืมอืม
นี่ครับ นี่นี่คือก็อันนี้ โรงเรือนนี้สามคูณสามเมตรจริงๆมันเลี้ยงได้สองขีดแต่ผมสั่งซื้อมาครั้งแรกขีดหนึ่ง นะครับขีดหนึ่งก็
อืม มันมีมีขายด้วยป่ะ
แบบนี้ก็มีขายครับ
อ่ะ เรียกตั๊กแตนหน่อยมีขาย
นี่ นั่นผมซื้อมาใหม่อีกสองชุด
โอ
แล้วก็สั่งมาอีกสองชุดผมมีคนจองตักไข่กับที่เลี้ยงผมแล้ว
้ อ๋อ
เออครับนี่นี่ก็ไม่จะว่าเลยครับ
อ๋อ โอ้โอ้
<laughs> รีสอร์ทหลังนี้บ้านตั๊กแตน
รีสอร์ท บ้านตั๊กแตนแล้วนี่
แตนบ้านตั๊กแตนเลยเหรอ
บัดนี้ซื้อมาแพงปานใดไข่มันน่ะ
ไข่มันขีดละพัน
ขีดละพัน
ครับ
ขีดสั่งก็สั่ง
ก็ขีดหนึ่งนี่มันจะได้อยู่ได้อยู่ประมาณสามพันถึงห้าพันตัว
โอ้ตามมันขีดนึง
ครับ แต่มันก็มีตายเนี่ยก็ธรรมดาอยู่แล้วแต่นี่ตายน้อยมากนะครับนี่ผมผมยังเก็บสากมันพ้นเรียบร้อยไปเลยแต่ว่าคือหนึ่งเอาไว้ก็คือให้มันได้ไตนะครับให้มันได้อยู่นะ
เออธรรมดา ได้ อืมอืม
นี่ ครับกวดเก่งแต่มันเกิดกับกวดขี่มันออกมา อุ้ยอุ้ยชั้นดีครับ
เนี่ย
ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะครับนี่ครับ
โอ
ไม่มีก้ลิ่นเหม็นเลยหอม ฟังเสียงหอมมันเวลามาให้อาหารเนี่ยมันเนี่ยมันมันกำลังจับปูครับเนี่ยน้องแนว
อืม เอาอันใบใบใบไม้นี่
เอาท้าย เอาทักทายให้
ใบ ใบหญ้านี่ให้ดูปานใดนำปานใด
ผมใหม่เศร้าแรก
เช้าแลง
ครับ
เป็นหญ้าหยังก็ได้แม่นบ่
หน้าหน้าที่เลี้ยงง่วงนะครับ
หญ้าเลี้ยงงัว
โปรตีนสูงนะนี่เปียพวกงานหวานพวกนี้นะครับเออหญ้าอ้อยพวกนี้นะโปรตีนสูง
อืม ตัวนี้นี่เลี้ยงมาได้จักเดือนล่ะ
อันนี้สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้ามื้อล่ะ
ครับ
เริ่มได้กินจักเทื่อแล้วยัง
ยังนะครับยังผมมีมีคนถามห
ยัง เอัอ
วหน้าทอดได้กินแน่ ผมผมเอาไข่ก่อนผมจะเก็บไข่สักสามถึงสี่รอบ
เออ เออเออ
เพราะอายุตั๊กแตนมันหกถึงแปดเดือนครับ
โอ้หกสิบแปดเดือน
นี่มันกำลังจับคู่กันอยู่ครับเนี่ยมัน
อืม
จับคู่จากไข่ครับ เอาไหนมันดูมันมันกำลังฝังไข่อยู่ครับ
โอ้โอ้โอ้ เอาเป็นว่าผมจองใครไว้นำเด้อผมเกษียณแล้วผมอีกสองเดือนกว่าๆจังสิได้เริ่มมาหา
ได้ ได้ครับ
อ่าว่า
ลงเรือนเหนียวนะสั่งเฮ็ดไปเลย
เอ่อ
คือหนึ่งถ่ายของนาจะไปคนลงหน้าน่ะ
อ่า
ก็คือเอาเอาเอา ไอ้ ผาย่างนะครับ มุงมันนำเพราะ
ผาย่างมุง
มันเปียกฝน
บ่ได้
ไม่ได้เพราะยังถ้าเปียกฝนปีมันจะอ่อน อ่าการหลอกขาบมันยาก
อืม
เปียกเอาแล้วต้อง ไม่เปียกฝนและในช่วงสิบวันแรกเนี่ยระวังแค่เรื่องมดอย่างเดียว
หมดอืม
สมมติสองจะพาไปปั๊บผมปัญหาเลย
อืม
แต่ว่าแบบนี้ไปย่างมดก็ขึ้นยากอยู่
อืมอืมอืม
นี่ครับ
โอ้เขามีขายเลยนี่
มีครับ
สั่งน้ำเน็ตเลยแม่นบ่เนี่ย
ฟังเลยเลย
ว้า
Shopee Lazada นี่เอาเห็ดขาย
คือ
ถ้ากับมาตีโค้งเอาแต่ผมผมลองเจ๊ผมไปกันตรงเลยมันว่างอยู่แล้วมันคือคนเนี่ยตอนนี้ผมมืดมองที่นั่ง
เออ เออ <laughs>
เออเห็นว่าพวกอันของหน้ายังเห็นบนทางเรียบร้อยอยู่
เออ
ครับ ปลูกปลูกจะกุ้งย่างไปผมเองกุ้งย่าง
คือ อ๋อของย่างของ
ผมผมจะทำ
เราจะเป็นเห็ด
ผมผมไปทำสวนเห็ด
เออเราจะทำสวนเห็ดนะความคิดตรงกันความคิดตรงกัน
เออนั่นแหละ ปลูกปลูกเอาหมดแล้วครับออกปอมหมดแล้วกำลังบางตัวกัน
เออ อืม
ทดสอบอันนี้ก็บอกจะเอากบลงเลี้ยงกุ้งนะกุ้งฝอย
เออแล้วก็เลยอ๋อ
เออ
ผมผมมีกองเรียบร้อยแล้ว
บอสแต่ข้อผมนี่ปลาทุกชนิด
เออ
แล้วก็มีกุ้งมีปลาซิว
เออคือมีหนองทั้งหมดหนองสาธารณะบ่
อันนั้นคือเพิ่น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 ขุดดินขาย
อ๋อ
มันขุดดินขายอะไร มันต่ำครับน้ำก็นั่นแหละมองสันหัว
อืม หมองสวนหัว <laughs> เอ
ครับ
อ
นี่แหละ
คือ
แนวบ้านกันนั้นมาอยู่นี่สองร้อยเมตรเนาะกะ
อืม
มันมวนใช่ครับ
มันม่วนมันม่วน
บ้านเจ้าของไงมันมวน
เพราะว่าผมนั่นมีมีโรงที่ว่าเฮ็ดเป็นคอกงัวไว้แล้วนะแต่ว่ารื้อคอกงัวแล้ว
อืม โอ้ เลี้ยงงัว ต้องใช้เวลาโดนเติบได้
อ่า
หญ้าต้องคักได้
อ่า
น้ำต้องมีให้กินได้อันนี้ตั๊กแตนไม่ต้องครับหญ้ากำนึงเนี่ย
อ่า
ผมให้ได้อยู่สองมือ
สองมื้อ
แม่น
โอ้
เออ นะครับ
เห็นผมท่วงว่าเป็นทาสงัวเพราะ <laughs> ก็เลยมันว่าบ่แม่นเรื่องตั๊กแตนอ้าวสนใจเลยบัดนี้
บอกว่า ครับ งัวมันเลี้ยงมันต้องดูแลมันหลายอย่าง
ดูแลเฮาไปไสก็บ่ได้
บ่อะไร
อืม
อันนี้ตั๊กแตนนี่ผมให้ผู้ใดมาเอาหญ้าให้กินก็ได้
เออบ่ไปเอาที่ยายนี่เด้อว่าซั่นเถอะเออ
เออเอาละ ว่าทีมงานอยู่นี่มัน
<coughs>
เออไอ้จะบอกเขาเนี่ย
บ่ผมมีผมมีเอ่อคอกงัวเก่าเนี่ยผมรื้อหมดแล้วผมก็สิเทพื้น
โอ้ย พอดีเลยครับ
อ่ามีอยู่สี่ล็อกล็อกละสี่เมตรสิบหกเมตรน่ะ
โอ้ย เลี้ยงเป็นฟาร์มเลย
ก็ คือแนวคิดผมเนี่ยลำโคกหนองนาคือแหล่งผลิตอาหารธรรมชาติให้มีทุกอย่างที่อยากกิน
เนี่ย อันนี้ ดีกว่าเลี้ยงจิ้งหรีดเลยเพราะจิ้งหรีดเนี่ยมันต้องกินหัวอาหารนะ
เออ เออ
ในหัวอาหารมีอะไร
อืม
มีฮอร์โมนมีแรงต่างนะครับแต่หัวอาหารแพงบ่แพง
เออ แพง
อันนี้หญ้าเขาก็ปลูกเองไปผมปลูกไว้ได้หญ้าปลูกแล้ว
อืมเออ
ก็ไปเกี่ยวไปมันกิน
อืม
มือละเสากำหนึ่งโยนๆบางมือกับไปตัดไปต้องกล้วยมาให้มันเนี่ย
เออ
คือคือไม่ต้องกล้วยกับอาทิตย์ละสองเทื่อสินะ
อ๋อใบตองกล้วยเออกล้วยต้นกล้วยเขาก็มีอยู่แล้ว
แม่ครับ แม่นมีอยู่แล้ว
โอ
ก็นี่ดิ
้
ใบไผ่มันก็กิน
เออ
เออ ผมพยายามสรรหาลองมาไหนมันมันสิมักอีหลีอีหลีนะ
มันสิง่ายง่ายนำ
มัก เออ แต่ว่านี่ได้ กระยายแล้วครับ อืม แล้วมันอ่อนเนี่ยมันกินได้กัดกินไปเรื่อยได้ ครับกัดกินมันไปเรื่อย
อืม ผมเตรียมเดี๋ยวผมสิสั่งซื้อตัวนี้ก่อนสถานที่
อ่า
อ่าเกษียณผมสิมาเอาไข่นำ
อ่าได้เลย
อ่ามามาถามรายละเอียดครั้งหนึงว่า
อ่า
การเลี้ยงทั้งหมดเป็นจังไดตอนนี้เอามาแค่ให้เห็นก่อนว่ามั่นใจว่ามี
อ่า นี่ครับ
มีเฮ็ดอีหลีเออเฮ็ดอีหลี
แม่ ผมเห็นเจ้าแรกในตำบลซ้ำเลย
อ่า
อสมผมสั่งของเต็มอยู่
<laughs>
<laughs> เรื่องโตเรื่องโตเนี่ยคือกับผมเอาไก่จากสามรอบสี่รอบ
เออ
จากอายุตั้งห้าเดือนผมผมก็สิขายตัวมัน
เออ
ตัวมันกับขีดหนึ่งได้อยู่ได้อยู่ประมาณสักสี่โล
เออ
เนี่ยคือผมก็สิขยายบอก่อนค่อยสิ
เออขยายก่อนเอาตอนนี้เอาขยาย
ขายตัวออก อ่าเอาเอาไข่ก่อน
ผลผลิตก่อน เอาไข่ก่อนโอเค
เอาไข่ก่อน
เป็นตั๊กแตนอีหยัง
ตั้งแต่ปาตังก้าครับ
ปาตังกะอย่างเดียวบ่อย่างอื่น
อ่ามัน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 มีหลายพันธุ์อยู่ครับตั้งแต่เขาเรียกโม่จีนโม่ไทยนะ
อืม
แล้วก็มีตั๊กแตนตั๊กแตนโซ่งอันยาวๆต้นยาวๆนะครับ
อืม
นะฟังปะ
อืม
ตั๊กแตนโซ่งหน้าเขาจะกินทุกวันนี้มันไม่มีเพราะอะไรเขาใส่ยาขยาเนาะ
อืม
บ่มีเลยครับ ต้องเลี้ยงเอานี่แหละ
บ่มี เลี้ยงเอา เพราะว่าวังเช้านี่ผมแวะไปเห็นน้ำตองหลองแล้วมีเขียดจีน่าไปลงผมยังดีใจไหมโอ้เขียดมันมาอยู่เด้อ
เออ อ่า นี่ ผมเขียนผมเต้นลงน้ำแซวเลย
อ่า
เออ
ก็เลยว่าหม้องสิเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยมันสิอยู่ในคลองใส่ไก่ผมหมดนะเออมันอยู่หมดเลย
แมน หอยผมกับปล่อยลงเด่นหอยเชอรี่หอยยังปล่อยลง
เออหอยเชอรี่
ไข่แซวอยู่
ตอนนี้ตอนนี้ก็สิมาเล่นหอยเชอรี่สีทอง เออ
ผมบอกปล่อยหอดกุ้งล็อบสเตอร์ลงเด่น
บ่โอ้ โอเคเลย
เออเพื่อมันขยายพันธุ์
เป็น เฮามองถึงความมั่นคงทางอาหารเนาะ
นี่ครับ
นี่นี่คือสิ่งที่ หลายคนอาจสิบ่มองอ่ะ
คือ มันมันมีเนี่ยก็คือว่ามันมีมันมันบืดมันจังบ่อยากมันก็บ่อยากไง
เออ
แห้งอึดแห้งแต่อยากมันมีกินไงก็อยากกินนั่นกินนี่อันนี้มันบืดอึดมันบ่อยากนี่นะเลี้ยงอะไรมันมีครับ
เอ้ยอยาก เออ อืม เลี้ยงไว้มันมี
แม่น
อยากกินตัวใดก็หากิน
แม่นจับมาเลย
อืม
สี่สิบห้าสิบโต๊ะทอด
อืม
จานหนึ่งสองจาน
เออ
เอ้ย
หมู่
แก้มเบียร์เย็น
หมู่พวกมาก็เฮ้ย
ๆอ่า
<laughs> ตั๊กแตนเฮาเลี้ยงเว้ย
อ่าบ่ได้บวกมากกับเออซื้อแน่เออเท่าที่ทอดกินโต๊ะจะโต๊ะต่อกันไหน
เออเออเออ ผมว่าสิ่งสิ่งใดต่อไปเขาสิซื้อไข่มัน
เนี่ย
อ้าวนั่นคือสิ่ง
ใครไม่ต้องห่วงตอนนี้มีคนจองผมเต็มเลย
เออนั่นแหละ คนที่อยากได้ไข่มันว่า
ก็ ผมถามพี่พี่พี่โสธรยาสูเนี่ย
อืม
เราเรียกก่อนผม อ่าประมาณสิบหมื่นเล่าไข่ออกแล้วไข่หนึ่งขีด
อืม
ที่แกเลี้ยงนี่แกได้ตั๊กแตนอยู่เกือบสี่โล
อืม
ตัวตัวสดมัน
อืม
แล้วก็แกขายไปแล้ว ไข่มันเนี่ยแกได้เจ็ดขีด
ขีดละเท่าใดบัดนี้
ขีดละพัน
ขีดละพันโพูนนั่นติล่ะ
เออ นี่สิ
มันคักกว่าแนวอื่นเด้
เอ้าสี่สิบห้าวัน
เออสิบห้าวัน
เออ <laughs> ไปขายหมดตัวหนึ่งเจ้าเลี้ยงจนมา
<laughs> เออ เรื่องจังว่าเออ
ในในกำไรไล่ไปหรอปีหนึ่งเจ้าเลี้ยงขายได้เงินสามหมื่นแต่ว่าเจ้าซื้อมาสองหมื่นกว่าเด้
เออ อืม
ปีหนึ่งเด็กไล่หาพันหกพันก็โอ้ยพอดี
เออ
อันนี้ สี่สิบห้าวันได้กำไรเราห้าพัน
อืม โอ้ยมองเห็นธุรมองเห็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะ
ผมตลาดบืดเด้ เอา ตัวเป็นผสมไปให้พี่น้องขายน้ำตลาดนัดให้พี่น้องไปทอดขายตลาดนัดร้านค้าต่างๆในตำบลเนี่ยเอาไปทอดขาย
อ่า อืม อืม อ่า
ใช้กำไรเขาเอาบ่ต้องเอาหลาย
เออ โอเคเลย
ซอยกันทำมาหากิน
<laughs> อ้าวเฮา
เออ คือเลี้ยงเราบ่ต้องหาตลาดนั่นไง
เออครับอาจารย์อืม
เออ ซึ่ง เอา ก็เนี่ยผมขยายให้ถ้าเอาสมองผมเลี้ยงผู้ใดมีหญ้าอยู่แล้วไง
อืม อืม
เขาเลี้ยง มีหญ้าที่พื้นที่แล้ว ก็เอาเลี้ยงบ้านละคอก คือใครหนึ่งขีดนี่คอกที่เหมาะสมก็คือหนึ่งหนึ่งคูณสองเมตรหรือไม่ก็สองคูณสองก็ได้ แต่ว่าถ้าสามสามคูณสามเนี่ยผมจะอันนี้ผมจะเอาปล่อยมาอีกคือสองขีด
สองคูณสาม อืม
เออก็จะพรึบเต็มเลย
สามคูณสามนี่แหละพอดีใหญ่
นี่
หม่องคอกงัวผมมันจะได้ ปึ๊บ
นะครับได้เลย้ก็เอาคือมันน้ำเสา
โอ คือมันน้ำเสาที่มันมีเสาอยู่แล้วคือหลอกว่านี่
เออโอ้ทำยังเลย คือไม่สิเดียวเนี่ย
เออ บัดนี้ผมผมซื้อผ้าเต็นท์มานะ แบบผมสิเป็นหลอกซักอ้อมนะ
เออ
ปิดเวลาลมฝนมา
ครับ เวลาเวลาผลกับชักหลอกรถติด
เออซักหลอกมาผมผมซื้อมาแล้ว
อืม อ่า
อ่าตอนแรกผมซื้อ สามคูณสี่เนี่ยสามแผ่นบัดนี้มันมีอีกคือหกคูณสิบ
อืม
ราคาใกล้กันอยู่ร้อยหนึ่งผมเลยเอาหกคูณสิบผมสิมาตัดออกเป็นสองคองนะ
อ่าแม่นพอดี
ดึงอ้อมเลยบาด
ครับ
ก็เลยว่าโอ้ก็เลยว่า
พอดีเลย เนี่ยไม่ต้องย่านฝนเพราะอย่างเขามีหลังคาอยู่แล้ว
เออมีราคาอยู่แล้ว
แต่ว่าฝนสาดซื้อ
เออฝนสาดซื่อๆ
อันนี้ก็สาดได้เล็กน้อยสร้างมันบ่ได้มีปัญหาเลย
เออ
เออพูดว่าอยู่นี่อะไรมาจอบ กล้าผมกล้าผมหลายแห่งเจ้า
โอ้เออ
นกต่างๆมาจอบมาบินมามาเกาะมาห้อง
อืม เออ
เห็นตะกะแตน
ก็แต่
ก็จะมากิน
เออ
ของเขาเลี้ยงหลายลีเขาเลี้ยงเป็นฟาร์มเลยครับ
อืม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 
ขาย จึ๊บ ยังไงมันก็ดีกว่าเพราะว่าอะไรมันมันเป็นอาหารปลอดสารพิษ
อ่าปราสาทวิชัย
แล้วมันมีอาหารที่มีกากเยอะมีโปรตีนสูงด้วย
อืม
เออนะครับ ผู้ใดที่ผมมากินผักนี่กินตั๊กแตนเนี่ย
ได้ได้เพราะซับ
ล่างรับใส่หรอกพ่อ
เอ่อ
เพราะยังเขากินแต่หญ้าเลยหญ้าพวกนี้บ่ได้ใส่ยาเลยป้อม
อืม
แต่ใส่ยามันกินปลามันตายเลยครับ
เออพวกนี้ให้มันแห้งเร็วมันเร็ว
เออถือถือยามันตายเลยได้ เพราะฉะนั้นมันปลอดสารเคมี
อืมอืม อืม
นี่ผมผมจะเอามาเลี้ยงผมมักนี่แหละปลอดสารไง
โอ้เร็วโอ้เออ
ถ้าถ้าจินเจเลียมันมีหัวอาหารฮอร์โมน
อืม
หัวอาหารขึ้นซุมื้อซุมื้อ
เออ
อ่ะคือเลี้ยงปลาในบ่อนี่ หัวอาหารกระสอบหนึ่ง ผมใส่อยู่หกห้าหกเดือน ให้มันกินผักบุ้งให้มันกินแดงแดงยังไป
อืม
ตามภาษามันหากินตามภาษามันก็ใหญ่
อืม
มันก็เป็นปลาธรรมชาติ
เป็นว่าธรรมชาติ
เพราะข้อผมเนี่ยข้อ ก็ยาวมาสองร้อยเมตร
อืม
นะเทศกาลเด้อเพราะว่าจะหายได้ยังไงคือว่า คนมาเติมกรุงเทพสิมันเขาก็อยากกินจังสิได้แปลกๆอืม
เดี๋ยวเอาเอาแบบ
อืม
ครับวันนี้เรามาถึงบ้านท่านปรปสตบ้านแพงนะครับคุณวรัญยูจันละออเนาะจันละออหรือไอ้ที่รอด
ครับ ครับครับ ที่รอดครับ
ไอ้ที่รอดไอ้ที่รอด
แพทย์รอด
แพนรอดแพนรอดย้ายมาจากบ้าน
ก่อนแล้วค่ะ
บ้านน้องขานะครับน้องขาเขาไปอยู่ กับตรงนี้ พอดีเจอกันในในเฟซเห็นเพิ่นเอาหญ้าใส่รถเก๋งก็เลยว่าเจ้าน่ะมาทาดงัวแล้ว เพิ่นคอมเมนต์กลับมาเพิ่นว่าไงว่าบ่แม่นหัวหน้าเรียกตั๊กแตนเพิ่นว่าอ้าวน่าสนใจครับวันนี้เรามาตามถึงบ้านท่านนะครับแล้วก็มาดูการเลี้ยงครับว่า
เออ
เลี้ยงยังไงนะครับมีโอกาสเติบโตทางอาหารไหมนะครับเราจะพาท่านมาชมนะครับตอนนี้ก็คือ
นี่คือข้อ
ข้อ
ข้อเลี้ยงตั๊กแตน
เป็นอะไรครับเป็นตาข่ายเรียกว่าอะไรนะ
ตะข่ายตะข่ายครับ
ตาข่าย
คือตะข่ายเราดูเล็กมาก
รูเล็กโอ้
นะครับดูเล็กมาก
สั่งซื้อที่
ตามเน็ตครับ
ตามเน็ตเลย
มีหลายขนาดให้เลือก
โอ้ลักษณะเนี่ย
ครับมีหลายขนาดให้เลือก
ราคาเหรอราคา
ราคาอันนี้ก็อยู่ที่พันสอง
พันสอง
ครับถ้าอันนี้แต่ล่าสุดผมสั่งมาใหม่เนี่ย ขนาดสองคูณสองเนี่ยตัวหนึ่งก็ตกอยู่มันเก้าร้อยรวมค่าส่งก็เป็นพันหนึ่งครับ
เอาที่ที่เขาขายเนี่ยเขาบอกว่าเลี้ยงตั๊กแตนเลยใช่ไหม
ใช่ครับเราเราดูเลยในใน Shopee Lazada ก็
เออ
มุ้งเลี้ยงตั๊กแตน
ลุงเลี้ยงตั๊กแตน
แม่
โอ้
ครับก็ทั้งล่างนี่พยาง
กำลังเป็นพยาน
พยางครับนี่หมดหมดแต่ขึ้นยากเพราะมันจะไต่มันลื่นเนาะแต่ผมตอนแรกผมก็ชอบขี่ครับ
อืม
ป้องกันแต่บางคนเขาเขาก็จะไปนะครับเขาจะไปอัน ตีใหม่
ปีใหม่
แต่ก็เฮ็ดเองก็ได้ตีใหม่ขึ้นหรือบางคนกับพอพีวีซีก่อนเพื่อตั้งขึ้นใช่ไหมขามันก็เอาน้ำร่องคือภายใน สิบวันแรกเนี่ย ระวังเรื่องมดอย่างเดียว เพราะมันฟักออกมาคู่เดียว การการฟักนี่เป็นบ่ยาก คือเขาเขาสั่งไข่มาแล้ว แบบ เขาจะเขาจะเลี้ยงไว้เขาอยู่ เขาสั่งเลี้ยงไว้เขาเขากับเขากับฉีดน้ำหน่อยนึงพอพี่ฉีด เอามักไว้ใน กระสอบ ก็ประมาณสักห้าวัน แล้วออกมาวางไว้ ประมาณสิบสิบถึงสิบสองวันมันฟักแล้วครับ มันง่ายๆหน่อยเออ ผมเห็นตั้งแต่โอ้ โอ้ออกมา มันจะหลายเท่าไหร่โอ้ก็ขีดหนึ่งประมาณสามพันถึงห้าพันตัว
ทีละทีละพัน
ขีดละพัน
อ๋อไม่ธรรมดานะ
คูตัวคุ้มค่าเราเราทดลองเสร็จปุ๊บเราเลี้ยงเราขยายเลยครับ
ขยาย
เออก็ แต่คนที่มีฝีมือเรื่องลงเรื่องเทคนิคก็ได้แค่นี้เริ่มได้สิบ
ไม่พอดีผมผมยิ่งสั่งไอ้ ตัวเต็นเนาะสามคูณสามคูณสี่มา
อ่า
มันก็สามารถรวมได้เลย
แม่นได้เลยครับก็คือแต่ว่า
อ่ารวมได้เลย อ่า
เลี้ยงกลางแจ้งยิ่งดี
เออ
คือเขาชอบแดด
ชอบแบบ
อ่าเขาชอบแดด เลี้ยงนี่ บริยากทุกงวดไหนไม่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 ต้องเอาน้ำไปกิน
ไม่ ไม่ได้กิน
แน่ครับไม่ต้องเอาน้ำเลยไม่มี
เอามีมีมีไหนน้ำกินยังเป็นบ่
ไม่มีครับไม่มี อันนั้นคืออันนั้นไอ้ บ่อมันที่ที่ผมสั่งมาได้มานะก็คือ
บ่บ่บ่น้ำกินบ่ได้ให้น้ำเลยบ่
ไม่ไม่มีน้ำเลย มันกินน้ำแบบหญ้า
ยาก
อ่านี่ครับเขาอยู่ของเขานี่แหละ เออ คือจะเปียกฝนปีเขาเปียก ตั้งแต่มันจะลอกคราบอยู่ประมาณ อ่า เจ็ดหกเจ็ดรอบ
เป็นรอบ
ลอกคราบเพื่อเพื่อมันโตขึ้นโตขึ้นใช่คืออายุเขาก็หกจุดแปดเดือน
ถึงจะถึงจะ ถึงจะเต็มวัย
ก็หลังจากเก็บไข่เสร็จปุ๊บดีก็อีกสิบห้าวันก็เก็บได้อีก
สิบห้าวันเก็บ
เขาจะมาไข่อีก
ไปเริ่มต้น
เป็นปุ๋ยธรรมชาติ
โอเคเนาะก็ถือว่า
ครับผม
เรามาได้ได้ตามวัตถุประสงค์ก็คิดว่าอีกสองเดือนกว่าๆผมเกษียณ
อ่ะ
จะมาขอพันธุ์ซื้อพันธุ์จากท่านไป
ได้ได้ครับไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
นะครับ เอาไปเป็นพันธุ์ที่ลำโคกหนองนาแหล่งอาหารธรรมชาติครับขอบคุณครับท่านขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> อ่าครับผมครับผมครับครับผมยินดีครับยินดีครับครับผม <laughs>